นอกจากในโลกออนไลน์ที่จะคึกคักไปอวยพรวันเกิดให้กับคุณพิธากันแล้วพาคุณผู้ชมไปดูอีกบรรยากาศหนึ่งเหล่าบรรดารัฐมนตรีก็คึกคักไม่แพ้กันวันนี้นะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐมนตรีก็ตบเท้าเข้าถ่ายรูปเพื่อติดบัตรประจำตัวก่อนที่จะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตนในช่วงบ่ายวันนี้ครับ พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะครับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังวันนี้ก็เดินทางเข้าทำเนียบรัฐบาลเพื่อมาถ่ายรูปติดบัตรแล้วก็นำคณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณณพระที่นั่งอัมพรสถานในเวลา 14 นาฬิกาวันนี้แต่นอกจากบรรยากาศที่คึกคักแล้ว เมื่อเช้านี้ครับ นายกเศรษฐาเดินทางมาด้วยรถยนต์ วันนี้มาป้ายแดงเลยครับ Lexus LM 350h Executive หมายเลขทะเบียนถถุง 6506 กรุงเทพมหานคร นี่ครับนี่เป็นรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีรถประจำตำแหน่งคันนี้ถูกจับตาเป็นเพราะว่านายกเศรษฐาควักเงินซื้อด้วยเงินส่วนตัวควักซื้อเองในราคา 7,500,000 บาท ทีนี้ไปดูว่ารถรุ่นนี้นี่มันเป็นยังไงมีรายงานอย่างนี้คุณผู้ชมครับบอกว่ารถรุ่นนี้เนี่ยโอ้โหคุณสมบัติในพิเศษนะครับห้องโดยสารเป็นระดับที่เรียกว่า first class ตอนหลังเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้รู้สึกเหมือนกับนั่งบนเครื่องบินโดยสารชั้น first class ยังไงอย่างนั้นครับแล้วก็ยังมีผนังกั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวมีหน้าจอสำหรับใช้ทำงานขนาดใหญ่ถึง 48 นิ้วส่วนกระจกก็สามารถที่จะปรับความเข้มของแสงได้อย่างอัตโนมัติอีกด้วยนะครับนี่ฮะวันนี้เนี่ยหลายคนก็เลยฮือฮานะฮะก็ส่องเลขทะเบียนก็ด้วยให้เห็นชัดๆถอถุง 6506 นะครับ ส่วนท่านอื่นๆวันนี้ก็อย่างเช่นนายอนุทินชาญวีรกูลครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยวันนี้ก็นำรัฐมนตรีของพรรคทั้ง 7 คนถ่ายรูปที่หน้าตึกบัญชาการโดยนายอนุทินระบุว่าขอบคุณนายเศรษฐาที่ไว้วางใจให้มาทำงานร่วมกันส่วนเรื่องนโยบายได้มีการหารือกันหลายรอบแล้วเบื้องต้นนโยบายรัฐบาลจะมีเรื่องกัญชาทางการแพทย์และสุขภาพด้วยส่วนนโยบายอื่นๆนายอนุทินนั้นยังไม่ได้ให้รายละเอียดครับ
เตรียมแล้วก็ ส่งทีมของพรรคไปหารือกับทางพรรคเพื่อไทยที่เป็นแกนนำนะครับแล้วก็ นโยบายก็ไม่มีปัญหาอะไรที่เป็น ความเห็นที่ไม่สอดคล้องกันทุกอย่างก็เป็นไปตามนโยบายจากนี้ไม่ต้องเรียกว่าเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับ
กัญชาทางการแพทย์ครับ
ทางการแพทย์และสุขภาพนะครับ
ท่านรองเรื่องสายสีเขียวที่อยู่ในมหาดไทยตอนนี้ครับมีทิศทางยังไงในยุค
ก็ต้องเข้าไปดูข้อเท็จจริง ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรนะครับก็จะพยายามทำทุกอย่างไม่ให้เกิด
จะสอด
ความเสียหายต่อพี่น้องประชาชนนะครับ
ท่านคะอย่างนโยบายของรัฐบาลของพรรคภูมิใจไทยที่อยู่ในปรากฏนโยบายของรัฐบาลมีอะไรบ้างคะมีเรื่อง
โอ้โหเดี๋ยวพาไปกินส้มตำไก่ย่างก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
การกระจายอำนาจด้วย
มาถามอะไรตอนนี้หนู
รอก่อนรอก่อน เราใจได้ไง
ส่วนอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวของรัฐมนตรีคนสำคัญที่ช่วงนี้นักข่าวนี่เรียกกันบิ๊กทินบิ๊กทินนะครับก็คือนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งวันนี้ก็มีรายงานครับผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าพลโททวีศักดิ์มณีวงศ์ผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยได้จัดทีมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเข้ารายงานตัวกับนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีกลาโหมนะครับพร้อมกับแนะนำทีมดูแลรักษาความปลอดภัยที่บ้านพักส่วนตัวและในวันนี้นายสุทินเดินทางเข้ามายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อถ่ายรูปติดบัตรประจำตัวคณะรัฐมนตรีก็เห็นบรรยากาศมีรถ นำมาเนี่ยรถจักรยานยนต์รถมอเตอร์ไซค์นำมา2คันครับแล้วก็ยังมีรถปิดท้ายขบวนอีกด้วยสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ